โอ๊ย ไรเดอร์มาป่วยอะไรวันนี้เนี่ย ร้อนก็ร้อน น่าเบื่อชะมัด เว้ย พี่ เวลาเจ๊ไข่ลำลูกกาค่ะ
ผัดกะเพราปลาหมึก2กล่องราดหน้าทะเล2กล่อง ผัดมักกะโรนี1กล่อง โอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วลุงไปส่งให้นะ จ้าสวัสดีจ้า
ลุง พอจะมีงานอะไรให้หนูทำบ้างไหมจ๊ะ
ไม่มีหรอกหนู แต่ถึงจะมี ลุงก็ไม่มีเงินพอที่จะจ้างคน กำไรลุงมันน้อย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะลุง
หนูหิวข้าวเหรอลูก อ่ะลุงทำให้พิเศษเลย
ขอบคุณค่ะลุง เออ ข้าวจานนี้แพงไหมคะลุง
หนูกินเถอะลูกลุงไม่คิดเงินหรอก
ขอบคุณค่ะลุง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆกินก็ได้ลูก
พ่อ
เอ้าบีม
นี่มันคนจรจัด คนข้างถนนนี่พ่อ
แล้วทำไมล่ะบีม
ก็ถ้ามันเป็นคนจรจัด มันก็ไม่มีเงินมาจ่ายเรานะสิพ่อ
พ่อไม่ได้คิดเงินเขาหรอก
อีกแล้วเหรอโอ้ย เจริญเถอะ เอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดเอานะพ่อ
อย่าบ่นหน่อยเลยนะ นี่ข้าว10 กล่องร้านลุงสวยไปส่งให้หน่อย
ไม่ไปหรอก ลุงสวยเขาขี้โวยวายขี้วีน ไม่ไปอ่ะ
เอ้าบีม ถ้าหนูไม่ไปแล้วใครจะไปล่ะลูก
ไม่รู้
หนูไปได้ค่ะ หนูเคยไปเก็บขวดร้านลุงสวย เดี๋ยวหนูไปให้ค่ะ
เพอเจอ ไม่มีใครเขาไว้ใจให้คนแบบเธอไปหรอกเดี๋ยวเธอก็แอบเอาข้าวไปกินหมด พ่ออย่าไปบ้าจี้ตามมันนะ ร้อยเอาบาทเดียวเลย มันไม่มาหรอกนี่มันก็ตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
มันไกลลูก ขนาดหนูยังไม่ไปเลย
แล้วนี่ให้ค่ารถมันไปเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นหนูไม่ต่ำกว่า500แล้วเนี่ย
30 บาท
ฮะ30 บาท
อืม
ไปได้ยังไงเนี่ย30 บาท
สวัสดีครับลุงสวย
สวัสดีค่ะหนูเป็นลูกน้องเฮียสวยนะเฮียฝากมาบอกว่าคนส่งข้าวแต่งตัวสกปรกแบบนี้เฮียกินไม่ลงหรอกนะ
เออฝากขอโทษลุงสวยด้วยนะครับ
ค่ะเขาคืนข้าวกลับไปแล้วนะคะเขาไม่รับ
เออถ้างั้นเดี๋ยวผมคืนเงินให้นะครับ
ค่ะแค่นี้นะคะ
ครับ
ใครมันจะไปกินลง เขาไม่เอาใช่ไหมพ่อ ว่าแล้วเป็นหนูหนูก็ไม่เอาเหมือนกันแต่งตัวหน้าตาสกปรกแบบนี้ใครเขาจะไปกินลง
ลุง ลูกค้าไม่รับข้าวค่ะลุง
ไม่เป็นไรลูก
หน้าตาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ใกล้เคียงมนุษย์มนาเลย พ่อคิดให้ดีก่อนนะคนส่งอาหารแต่งตัวแบบนี้เสียชื่อร้านเราหมด โอ้โห ออเดอร์เยอะแต่เช้าเลยนะคะท่านประธาน แต่วันนี้คุณหนูบินไปส่งไม่ได้นะคะมีปจดค่ะ
ไม่เป็นไรลูก พ่อมีคนส่งอาหารให้แล้ว
คนส่งอาหาร ใครอะพ่อ
ขอโทษค่ะ พอดีหนูเดินมา ก็เลยมาช้าหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก เอาออเดอร์ไปส่งที่บ้านป้าประยูนศรีวันนี้ป้าเขามีงาน
ได้ค่ะ
จะไว้ใจได้เหรอพ่อ
ไม่รู้ กาลเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ที่สำคัญ การให้โอกาสคนมันเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะลูก
สาธุ
ส่งที่ร้านน้ำแข็งนะหนู เก็บเงินด้วย350
ค่ะลุง
อันนี้ส่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าห้าง ส่วนอันนี้ส่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าป้ายรถเมล์
ค่ะลุง
พ่อ หนูเห็นเขาส่งตั้งแต่เช้า เขากินข้าวแล้วเหรอ
ยัง พ่อบอกให้เขากินเขาก็ไม่กิน
แต่ก็เป็นลมเป็นแล้งไปหรอก
หนู กินข้าวก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยังไหว
พักก่อนเถอะลูก
ไม่เป็นไรค่ะลุง
หนู เห็นไหม กินข้าวก่อนลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไม่มีใครไปส่ง
ฉันไม่ส่งเอง ข้าวก็ไม่กิน จะเอาแรงที่ไหนทำงาน
จุดเริ่มต้นของชีวิตฉัน กลายเป็นจุดสิ้นสุดของลุง ร้านลุงขาดทุน ไปไม่รอด
อะไรเนี่ย คนสวนกับรปภ.
มีงานทำก็ดีแล้วนะลูก
ไม่ได้พ่อ มันเก็บเงินเราตั้ง 5,000
เอ้า
มาทำไม ทำไมไม่ไปทำงานทำการกัน
ไหนผู้จัดการบอกว่าจะให้พวกเราเป็นคนทำอาหารใน
ให้ทำอะไรก็ทำไปก่อนสิ อย่ามีปัญหา เดี๋ยวได้ตกงานกันทั้งคู่
แต่เงิน 5,000
บีมไม่เอาลูก
นู่นลูกค้ามาแล้ว ไปยกของให้ลูกค้าไป
หนูออม
ลุง
พี่ออม
บีม
เฮ้ย โอ้โห พี่ออมเป็นลูกค้าที่นี่เหรอ
เปล่า พี่ไม่ได้เป็นลูกค้าที่นี่หรอก
อ้าวคุณ ไม่ได้เป็นลูกค้าแล้วคุณเป็นใคร เข้ามาทำอะไรที่นี่
แฟนผมเอง
คุณจิรายุ
ไม่เป็นไร คุณ ลุงเสยเขาทำอาหารอร่อย ให้เขาเป็นพ่อครัวที่โรงแรมเราได้ไหมคะ
ได้สิ ตามใจคุณ
ขอบคุณนะคะ ลุง เดี๋ยวหนูลงมาคุยด้วยนะ
ครับ
บีม พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ พี่ออม
ไปที่รัก
ไป
เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
นี่ผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการไม่อยากมีปัญหา ก็เอาเงิน 5,000 มาคืนพวกหนูดีกว่า นะ
ครับ ขอเลขบัญชีหน่อยครับ
คิดดอกเบี้ยด้วยได้ปะ
ได้ครับ
ดีมาก
ออม
วอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
วอไม่มีทางไปแล้ว ไม่รู้จะไปพึ่งใคร เห็นแก่ที่เราเคยรักกัน ขอวออยู่กับออมด้วยได้ไหม นะออม วอขอร้อง จะหาว่าวอเห็นแก่ตัวก็ไม่ว่า แต่ตอนนี้วอไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ออม ยังจำได้ไหม ที่เราสัญญากัน ว่าจะรักกันไปตลอด ไม่ทิ้งกัน
ฉันอาจจะดูเป็นคนใจดำที่เห็นแฟนตกทุกข์ได้ยากและไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย แต่ทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะวอ อากาศข้างนอกเริ่มร้อนแล้ว
จ้า
ดูสิเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย อุ๊ย เลอะหมดแล้ว เดี๋ยวออมเช็ดปากให้นะ ค่อยๆเดินนะ ระวังนะ อุ๊ย ไหวไหมวอ
ไหว
พักก่อนไหม
ไม่เป็นไร ออม สัญญากับวอได้ไหม ว่าเราจะรักกันตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ออมสัญญา ว่าออมจะรักวอตลอดไป
วอก็จะรักออมตลอดไป อย่าทิ้งวอนะ
ออมไม่ทิ้งวอหรอก ค่อยๆเดินนะ เดินไหวไหมวอ ให้ออมช่วยพยุงไหม
ไม่ต้อง วอเดินได้แล้ว วอไม่อยากให้ออมลำบากอีก
อุ๊ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
เดินเก่งแล้วนะเนี่ย อีกหน่อยคงไม่ต้องง้อออมแล้วมั้ง
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ ถึงวอจะเดินได้เหมือนเดิม แต่วอก็อยากให้ออมอยู่เคียงข้างวอตลอดไปนะ
อืม ได้เวลากินยาแล้ว
ขอบคุณครับ
วอมั่นใจแล้วเหรอ ว่าวันนี้จะไปสมัครงาน
มั่นใจสิ วอหายดีแล้ว อาจจะเดินขัดๆอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้น
งั้นเดี๋ยวออมไปเป็นเพื่อนดีกว่า เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยวอทัน
ขอบคุณนะ ที่ดูแลเอาใจใส่วอเป็นอย่างดี
ก็ออมรักวอนี่
วอก็รักออมนะ ออม วอได้เป็นผู้จัดการแล้ว ออม ออมอยู่ไหน ออม วอได้เป็นผู้จัดการ
ปล่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าออม
ผู้หญิงคนนี้คือใคร มันไปอยู่ในกระเป๋าตังค์ของวอได้ยังไง
มันไม่มีอะไรหรอกออม
จะไม่มีได้ยังไง วออย่ามาโกหกออม ว่าไงวอ บอกออมมา บอกออมมาสิ บอกออมมา
เขาเป็นแฟนใหม่วอเอง วอเจอผู้หญิงคนใหม่แล้ว และเขาก็มีอนาคตมากกว่าออม
วอทำแบบนี้กับออมได้ยังไง เราอุตส่าห์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะ
หยุด เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะออม ถือว่าเราไม่มีความสัมพันธ์อะไรมากมายนะ
อะไรนะวอ
พี่รักบีมนะ
บีมก็รักพี่วอค่ะ
วอ
ออม
ทำไมทำกับออมแบบนี้ ออมดูแลสามีจนหายดี แต่สามีหนีไปแต่งงานใหม่เนี่ยนะ แบบนี้มันคือสิ่งที่ออมควรได้รับเหรอ
ออกไปเลยนะ พี่วอเขาเลิกกับเธอไปตั้งนานแล้ว อย่ามายุ่งวุ่นวายในงานแต่งฉันนะ
นานแล้วงั้นเหรอ ยังไม่ถึงเดือนเลย แล้วก่อนหน้านั้น เธอกับสามีฉันก็แอบเป็นชู้กันมาตลอด อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
ฉันไม่ได้เป็นชู้ พี่วอเขาเลิกกับเธอไปตั้งนานแล้ว มีแต่เธอนั่นแหละ ที่ไม่ยอมเลิกกับเขา
เขาโกหกเธอนะสิ เขาโกหกฉันได้ เขาก็โกหกเธอได้เหมือนกัน
ออม ออกไปก่อนเถอะนะวอขอร้องวอไม่อยากให้มีเรื่อง เดี๋ยวบีมเขาจะดูเสียหาย
วอกลัวเขาเสียหาย แต่ไม่กลัวออมเสียใจ ความทรงจำของเรา คงไม่อยู่ในใจวอแล้วสินะ ออมเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว ลาก่อน
บีม
อ้าวพี่วอ มีอะไร
นี่มันอะไร
อ๋อ คุณแบ๊กเขาเป็นลูกค้าของบีม
ลูกค้า แล้วทำไมต้องเอารูปไว้ในกระเป๋าด้วย
ตอนที่คุยงานกันเขาลืมไว้ บีมว่าจะเอาไปคืนเขา
โกหก พี่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนทำไมพี่จะไม่รู้ ว่าเธอกำลังคบชู้
บีมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาจริงๆ เขาเป็นแค่ลูกค้า พี่วอน่ะคิดมากไปเอง
พอเถอะบีมเลิกโกหกพี่ได้แล้วบีมก็เคยอยู่ในสถานะนี้มาก่อนจำไม่ได้หรือไง
นี่พี่หาว่าบีมเป็นชู้เหรอ ได้ งั้นเราเลิกกัน
จะไปไหนพี่ไม่ให้บีมไป
ไป บอกให้ไปงั้นไป
โอ๊ย ออม ช่วยวอด้วยนะ ออม ออม
ในนี้มีเงินอยู่50,000 บาท วอเอาไปรักษาตัวนะ แต่สำหรับออม เราไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก โชคดี
ออม เดี๋ยวก่อนออม ออม